สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาฟังเรื่องสุดแปลก แม้แต่อัดเองยังแปลกใจ ต่างชาติเขาก็แปลกใจมากว่า ในขณะที่โลกกำลังเผชิญสงครามและความขัดแย้ง ทำไมคนยังแห่มาท่องเที่ยวประเทศไทยไม่หยุดเลย เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปฟังกันค่ะ ย้อนกลับไป2สัปดาห์ก่อน ผมนั่งอยู่ในร้านกาแฟที่เบอร์ลิน อากาศหนาวเย็นจนสั่นสะท้านไปถึงกระดูก ข่าวในทีวีฉายภาพความขัดแย้งระดับโลก สงครามในภูมิภาคต่างๆ และดัชนีเศรษฐกิจที่ดิ่งลงเหว ราวกับจะพาโลกไปสู่จุดจบ เพื่อนผมทุกคนเช็คมือถือด้วยสีหน้าเคร่งเครียด ทุกคนพูดถึงเรื่องการกักตุน การประหยัดเงิน และความวิตกกังวล แต่พอผมเปิดเข้าไปในกลุ่ม Thailand Travel Forum ผมกลับเห็นภาพคนฝรั่งเศสกำลังโชว์รูปผาดจานผัดไทยริมหาด หรือกลุ่มคนอเมริกันที่กำลังถกกันว่า เบียร์สิงห์กับเบียร์ช้าง อันไหนเข้ากับคอหมูย่างมากกว่ากัน พวกนี้บ้าไปแล้ว ผมคิดในใจ โลกกำลังจะแตกสลาย แต่คนพวกนี้ยังเถียงกันเรื่องยี่ห้อเบียร์ ด้วยความสงสัยสุดคิด ผมจึงจองตั๋วเครื่องบินมาที่นี่ เพื่อมาดูด้วยตาตัวเองว่าพวกเขามีอะไรดี ผมคาดว่าจะเห็นด่านตรวจความมั่นคงเข้มงวด ทหารเดินเพ่นพ่าน หรือสายตาที่เต็มไปด้วยความหวาดระแวง
แต่ทันทีที่ก้าวพ้นประตูสนามบินสุวรรณภูมิ สิ่งที่ปะทะหน้าผมไม่ใช่ความตึงเครียด แต่เป็นความร้อนอบอ้าว และรอยยิ้มกว้างของคนขับแท็กซี่ที่มารับผม เขาไม่ได้ถามเรื่องสถานการณ์โลกเลยแม้แต่นิดเดียว เขาถามผมว่าหิวไหม กินข้าวหรือยัง ชอบกินเผ็ดไหม ผมลองหยอดเรื่องข่าวความขัดแย้งที่กำลังดังระดับโลก เขาหัวเราะร่วนแล้วตอบว่า โอ๊ย ฝรั่ง เรื่องไกลตัว พี่กินให้อิ่ม นอนให้หลับก็พอแล้ว นี่คือความช็อกครั้งแรก คนไทยมีฟิลเตอร์พิเศษในการกรองความทุกข์ออกจากชีวิตประจำวัน พวกเขาไม่ได้เพิกเฉย แต่เลือกที่จะไม่ให้ความกังวลกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้มากวนใจ
ผมเริ่มออกสำรวจกรุงเทพและหัวเมืองท่องเที่ยว ผมพบว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องของคนไทย แต่ลามไปถึงชาวต่างชาติที่มาอยู่ที่นี่ด้วย ผมสรุปสาเหตุที่ทำให้คนยิ่งแห่เข้าไทยในยามสงครามได้ 5 ข้อใหญ่ ๆ ดังนี้ ข้อแรก cost of living สงครามด้านราคาที่ไทยชนะขาดลอย ในขณะที่ยุโรปหรืออเมริกา ค่าครองชีพพุ่งสูงจนคนแทบหมดตัว แต่ที่ไทยเงิน 100 ยูโรของคุณมีพลังเหมือนราชา คุณสามารถเช่าวิลล่าพร้อมสระว่ายน้ำ กินอาหารระดับมิชลินสตาร์ในราคาเพียงเศษเสี้ยวของนิวยอร์ก สำหรับต่างชาติ ไทยไม่ใช่แค่สถานที่ท่องเที่ยว แต่คือบังเกอร์ที่หรูหราที่สุดในโลก ข้อ 2 The No Stress Ecosystem ระบบนิเวศของไทยถูกสร้างมาเพื่อการพักผ่อน คุณเดินเข้าเซเว่นตอน3 ทุ่มก็ยังได้ของร้อนๆ คุณเข้าร้านนวดตอนเที่ยงคืนเพื่อคลายกล้ามเนื้อที่ตึงจากการดูข่าวสงคราม ความสะดวกสบายเหล่านี้คือยาเสพติดทางจิตวิญญาณ เมื่อโลกภายนอกวุ่นวาย คนก็ยิ่งอยากมาอยู่ในที่ที่ทุกอย่างพร้อมปรนเปรอ ข้อ 3 ความปลอดภัยที่สวนทางกับข่าวลือ แปลกมากที่แม้จะมีข่าวลือเรื่องสงครามรอบด้าน แต่การเดินในกรุงเทพตอน2 ทุ่ม ผมกลับรู้สึกปลอดภัยกว่าการเดินในปารีสหรือแฟรงก์เฟิร์ตซะอีก ความรุนแรงที่นี่ดูเหมือนเป็นเรื่องเฉพาะกลุ่ม ไม่เคยพุ่งเป้ามาที่ผู้มาเยือน ข้อ 4 Community of Escapists ที่นี่กลายเป็นศูนย์รวมของคนที่อยากหนี ในความหมายที่ดี คุณจะเจอมหาเศรษฐีที่หนีภาษี นักลงทุนคริปโตที่หนีตลาดหมี และศิลปินที่หนีความวุ่นวาย เมื่อคนเหล่านี้มารวมตัวกัน มันเกิดพลังงานที่บอกว่า โลกจะเป็นยังไงก็ช่างมัน เต้นต่อเถอะ ข้อ 5 Soft Power ของความใจดี มันคืออาวุธลับ สงครามเกิดจากความเกลียดชัง แต่ไทยตอบโต้ด้วยความเมตตา ไม่ว่าคุณจะมาจากประเทศคู่ขัดแย้งฝั่งไหน พอมาถึงไทย คุณก็แค่นักท่องเที่ยวที่คนไทยพร้อมยื่นทุเรียนให้ลองชิม
ผมไปนั่งคุยกับเจ้าของบาร์เล็กๆ ในย่านข้าวสาร ผมถามเขาตรงๆ ว่า คุณไม่กลัวเหรอ ถ้าวันหนึ่งสงครามลามมาถึงที่นี่จริงๆ หรือเศรษฐกิจพังจนไม่มีนักท่องเที่ยว เขาเทเบียร์ให้ผม แล้วบอกว่า ประเทศเราผ่านวิกฤตมาเยอะนะ ทั้งรัฐประหาร น้ำท่วมใหญ่ โรคระบาด แต่เรารอดมาได้ทุกครั้ง เพราะคนไทยเก่งเรื่องการปรับตัว เราเหมือนต้นไผ่ ลมพัดแรงแค่ไหนก็ลู่ไปตามลม ไม่หักเหมือนต้นไม้ใหญ่ในยุโรปหรอก ประโยคนี้ทำให้ผมสว่างวาบ ต่างชาติถูกสอนให้ตื่นตัวและเตรียมรับมือ จนกลายเป็นความวิตกจริต แต่คนไทยถูกสอนให้อยู่กับปัจจุบัน มันคือปรัชญา existentialism ที่ลึกซึ้ง โดยที่คนไทยไม่ต้องอ่านหนังสือของซาร์ตเลยด้วยซ้ำ เมื่อวานผมไปเดินตลาดนัดจตุจักร ท่ามกลางอุณหภูมิ 38 องศาเซลเซียส ผมเห็นฝรั่งตัวแดงก่ำ เดินถือถุงน้ำโค้ก ใส่กางเกงลายช้าง ยิ้มแฉ่งทั้งที่เหงื่อท่วมตัว ผมเห็นคนรัสเซียกับคนยูเครน นั่งกินผัดไทยโต๊ะข้างกันอย่างไม่มีเรื่องราว ผมเห็นคนจีนกับคนอเมริกันต่อแถวซื้ออาร์ตทอยตัวเดียวกัน มันคือภาพที่บ้าคลั่งในสายตาคนมองจากข้างนอก แต่พอคุณเข้ามาอยู่ข้างใน คุณจะเข้าใจว่า ประเทศไทยคือเกาะที่ถูกลืมโดยความทุกข์ สงครามอาจกำลังเปลี่ยนโฉมหน้าประวัติศาสตร์โลก แต่ที่ประเทศไทย ประวัติศาสตร์บทใหม่ที่กำลังถูกเขียน คือการเป็นศูนย์ลี้ภัยความเครียดของมวลมนุษยชาติ ตอนนี้ผมยกเลิกตั๋วกลับเบอร์ลินไปแล้วครับ ผมตัดสินใจอยู่ต่ออีกสักเดือน ไม่ใช่เพราะผมไม่รักบ้านเกิด แต่เพราะผมเพิ่งค้นพบว่า ในวันที่โลกมืดมน การได้กินข้าวเหนียวมะม่วงริมทางเท้า มันให้ความหวังในการมีชีวิตอยู่ มากกว่าการนั่งวิเคราะห์กราฟหุ้นในห้องมืดๆที่ยุโรปหลายเท่าตัว มาแชร์ความคิดเห็นกันบ้างค่ะ
ความคิดเห็นแรก ที่เบอร์ลินเราคุยกันเรื่องค่าแก๊สและหลุมหลบภัย แต่ที่เชียงใหม่ ผมคุยกับเพื่อนเรื่องร้านกาแฟไหนเน็ตแรงสุด มันเหมือนผมหลุดเข้ามาในอีกมิติหนึ่ง ที่นี่ความกังวลเรื่องสงครามกลายเป็นเรื่องไร้สาระไปเลย ความคิดเห็นต่อมา ฉันเห็นข่าวพาดหัวข้อความขัดแย้งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วใจสั่น แต่พอเงยหน้ามองคนไทยที่กำลังรำวงในสวนสาธารณะ ฉันก็คิดว่า โอเค ฉันน่าจะปลอดภัยกว่าอยู่ชิคาโกตอนกลางคืนแน่ ๆ ความคิดเห็นต่อมา โลกจะพังก็พังไปเถอะครับ ตราบใดที่ผมยังสั่งกระเพราไข่ดาวส่งถึงคอนโดตอนตี 2ได้ ประเทศนี้คือสวรรค์ของคนที่ไม่อยากรับรู้ความเจ็บปวดของโลกภายนอก ความคิดเห็นต่อมา หลายคนถามว่าทำไมไม่กลับบ้าน คุณบ้าหรือเปล่า ที่นี่ไม่มีใครมาตัดสินฉันเรื่องการเมือง ทุกคนต้อนรับฉันด้วยรอยยิ้ม ความสงบสุขที่แท้จริงคือการได้นั่งดูพระอาทิตย์ตกที่ภูเก็ต โดยไม่ต้องคอยกังวลเรื่องข่าวลือ ความคิดเห็นต่อมา คนญี่ปุ่นมองว่าไทยคือ The Great Escape ครับ เมื่อไหร่ที่มีภัยพิบัติหรือความตึงเครียดในเอเชียตะวันออก คนจะนึกถึงกรุงเทพเป็นที่แรก เพราะที่นี่มีความยืดหยุ่นสูงมาก resilience กฎเกณฑ์บางอย่างอาจดูแปลก แต่ทำให้ชีวิตผ่านวิกฤตได้เสมอ ความคิดเห็นต่อมา ยุโรปตอนนี้เหมือนพิพิธภัณฑ์ที่กำลังไฟไหม้ แต่ไทยเหมือนปาร์ตี้ริมสระที่ไฟไม่มีวันดับ นักลงทุนแห่มาที่นี่เพราะความเสี่ยงเดียวที่เขากังวลคือ จะกินอะไรดีเย็นนี้ ไม่ใช่เรื่องสงครามโลก ความคิดเห็นต่อมา ผมย้ายเงินบำนาญมาไว้ที่นี่หมดแล้ว เพื่อนที่ยุโรปบอกว่าผมบ้าที่มาอยู่ใกล้เขตอันตราย ผมบอกเขาว่า ในขณะที่พวกนายจ่ายค่าสเต็กจานละ 50 ดอลลาร์ ฉันกินอาหารระดับมิชลินได้ในราคาไม่ถึง 10 ดอลลาร์ ใครกันแน่ที่บ้า ความคิดเห็นต่อมา ประเทศไทยมีพลังงานที่ประหลาดมาก คุณเห็นข่าวรถถังหรือการประท้วงในทีวี พอเดินออกไปข้างนอก คุณกลับเจอคนขายไก่ย่างเปิดเพลงเต้นหน้าลำโพง มันทำให้รู้สึกว่าสงครามมันก็แค่เรื่องในจอเท่านั้น ความคิดเห็นต่อมา ฉันมาที่นี่เพื่อหาความสงบ และฉันก็ได้มันจริง ๆ แม้โลกภายนอกจะวุ่นวาย แต่เสียงระฆังในวัดกรุงเทพกลบเสียงไซเรนในใจฉันได้หมดเลย ความคิดเห็นต่อมา ผมพยายามถ่ายภาพความตึงเครียดในไทยเพื่อไปขายข่าว แต่ผมหาไม่เจอเลย เจอแต่ภาพคนเล่นน้ำหรือนั่งล้อมวงกินจิ้มจุ่ม ความสุขของคนที่นี่ทำลายความกลัวของต่างชาติจนหมดสิ้น ความคิดเห็นต่อมา ที่นี่คือที่เดียวที่ฉันไม่ต้องตื่นมาพร้อมความรู้สึกผิดที่ยังมีความสุขได้ ประเทศไทยอนุญาตให้คุณยิ้มได้แม้ในวันที่แย่ที่สุด ความคิดเห็นต่อมา ความแปลกของไทยคือวิกฤตที่ไม่มีวันเป็นวิกฤตจริง ๆ ระบบเศรษฐกิจและสังคมไทยซับซ้อน จนแรงกระแทกจากภายนอกเข้าไม่ถึงข้างใน คนแห่มาที่นี่เพราะคือ buffer zone พื้นที่กันชนของความเครียดระดับโลก ความคิดเห็นต่อมา ฉันตกใจมากตอนเห็นคิวซื้อลาบูบูยาวเหยียดในวันที่ข่าวสงครามดังที่สุด ฉันเลยเข้าใจว่าสำหรับคนไทยอาร์ตทอยสำคัญกว่าขีปนาวุธ ความคิดเห็นต่อมา กฎหมายอาจงงๆ ถนนอาจขรุขระ แต่ความใจกว้างของคนไทยไม่มีขีดจำกัด ยิ่งโลกแคบลงเพราะความขัดแย้ง ไทยยิ่งดูเหมือนพื้นที่ที่กว้างที่สุดสำหรับทุกคน ความคิดเห็นต่อมา ครอบครัวผมบินมาตรวจร่างกายที่ไทยทุกปี แม้มีข่าวไม่ดีในภูมิภาค แต่ความไว้ใจในน้ำใจคนไทยเหนือกว่าความกังวลเรื่องความปลอดภัย ความคิดเห็นต่อมา เมืองไทยเหมือนเซิร์ฟเวอร์เกม GTA ที่เปิดโหมดห้ามทำร้ายกัน ทุกอย่างดูวุ่นวายแต่ไม่มีใครเจ็บตัว ทุกคนแค่มาใช้ชีวิตชิลๆ ความคิดเห็นต่อมา ที่โซลเรากดดันเรื่องการแข่งขันสูงมาก พอเห็นคนไทยมีความสุขทั้งที่มีวิกฤต มันทำให้ผมรู้สึกว่าที่ผ่านมาเราเครียดไปเพื่ออะไร ผมจะย้ายมาอยู่ไทยปีหน้าแน่นอน ความคิดเห็นต่อมา ประเทศไทยคือที่ระบายความอัดอั้น บ้านเรามีกฎเกณฑ์เยอะ แต่ที่นี่คืออิสระ ยิ่งมีข่าวร้ายคนยิ่งอยากหนีมาที่ที่ให้อิสระกับเรา ความคิดเห็นต่อมา เพื่อนบ้านอย่างเรายังทึ่งเลยค่ะ ไทยมีพลังดึงดูดที่อธิบายไม่ได้ มันไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่คือเรื่องของไวบ์ที่หาจากที่ไหนในโลกไม่ได้อีกแล้ว ความคิดเห็นต่อมา ผมเคยอยู่ในสมรภูมิจริง ๆ มาก่อน และเชื่อผมเถอะ พลังบวกของป้าขายส้มตำหน้าปากซอยในกรุงเทพ มีอำนาจหยุดยั้งความบ้าคลั่งของโลกได้ดีกว่านโยบายการทูตของ UN เสียอีก
สรุปแล้ว ประเทศไทยไม่ได้เป็นแค่จุดหมายปลายทาง แต่เป็นสถานบำบัดทางจิตวิญญาณที่ยิ่งโลกภายนอกเลวร้ายเท่าไหร่ ความชิลแบบไทยๆ ก็ยิ่งมีค่ามากขึ้นเป็นเงาตามตัว